เฮ้ย ขุนเขา เห็นไหม พอเห็นแล้วนะ เฮ้ย แม่ มันน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ย เฮ้ย ขุนเขา เดี๋ยวพ่อจะไปดูมันใกล้ๆนะ เฮ้ย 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 มันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย มันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย มันถือขวานเลย เฮ้ย หนีเร็ว หนีเร็ว เฮ้ย เขากลัว เอ้า เพราะงั้น ขุนเขาสวดมนต์เร็ว
ขุนเขาสวดมนต์ไล่มันนะโมตัสสะเร็ว
สวดมนต์
อนันตปัจชยเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทกูอปัตติโทอปฏิ
ขุนเขา เนี่ยวันเนี้ยมันเป็นวันฮาโลวีนนะ มันจะมีผีออกมาที่บ้านเราด้วยแหละ อุ้ยน่ากลัวจังเลย ขุนเขากลัวไหมครับ กลัว เขากลัว อุ้ย อุ้ย
พ่อได้ยินเสียงอะไรด้วยไม่รู้นะ
ก็พ่อแม่ก็ได้ยินเสียง
เดี๋ยวพ่อต้องไปดูก่อนนะ
ขุนเขาได้ยินหรือเปล่า ขุนเขาก็ได้ยินใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไปดูนะ
อุ้ย
มันมีตัวอะไรบ้าง เฮ้ย ขุนเขา พอเห็นผีนะ เฮ้ย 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 ขุนเขา เฮ้ย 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 เขาดูหนีเร็ว หนีเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ เขาใช่แล้วน่ะ เฮ้ย นี่วันฮาโลวีนนะ เฮ้ย เขา เฮ้ย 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 เขาหนีเร็ว เขาหนี เฮ้ย ขุนเขา เห็นไหม พอเห็นแล้วนะ เฮ้ย แม่ มันน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ย เฮ้ย ขุนเขา เดี๋ยวพ่อจะไปดูมันใกล้ๆนะ เฮ้ย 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 มันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย มันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย มันถือขวานเลย เฮ้ย หนีเร็ว หนีเร็ว
เขาได้ยินเสียงตัว เฮ้ย เฮ้ย
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังรถไม่รู้นะแม่
ดูสิลูก
เฮ้ย นั่นไง พอเห็นแล้ว แม่มาดูเร็ว เฮ้ย มันน่ากลัวมากเลยนะ มันเป็นมนุษย์หมาป่านะแม่
เฮ้ยมัน
เฮ้ย ทำไมเขาปล่อยผีมาเยอะจังฮาโลวีน ไอ้ ฮาโลวีนปีเนี้ย เฮ้ย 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 มันน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ย มันน่ากลัวเลย แม่ วิ่งหนีก่อนเร็ว หนีแอบก่อนเร็ว พอไม่รู้นะว่าหลังบ้านจะมีตัวอะไรอีกนะ เดี๋ยวไปดูนะ แม่ มันมีพวกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะ
เขา
เขาดู เฮ้ย เขามันน่ากลัวมากเลยนะ หนีเร็ว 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 เขาวิ่งหนีเร็ว เขาวิ่งหนีเข้าบ้านเร็ว เร็ว เฮ้ยมันจะตามเรามาไหมนั่นน่ะ
ขุนเขา ผีมันไปหรือยังนะ เราไปดูสิ
แม่มันไม่อยู่แล้วนะ
จริงเหรอ
หรือว่ามันไปเรียกพวกมันมานะ ขุนเขาพ่อไม่รู้นะเนี่ย วันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะมันน่ากลัวมากเลยนะขุนเขา
มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะไปดูดิตรงนี้ตรงข้างบ้านเนี่ยมันยังอยู่ไหม เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วแม่
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วเดี๋ยวเราลองลองไปดูนะหลังบ้านมีตัวอะไรหรือเปล่า เฮ้ยขุนเขานี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันอยู่หลังบ้านจริงด้วยแม่ เฮ้ยไปขุนเขาเร็วไปขึ้นมอเตอร์ไซค์เร็ว
ไปแล้ว
น่ากลัวมากเลยเร็วขุนเขาเร็วหนีเร็ว ขุนเขาวิ่งมอเตอร์ไซค์เร็ว หนีเร็ว โอ้โหขุนเขาขับรถ เฮ้ยขุนเขาพ่อได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วไม่รู้ว่าหลังบ้านนะ
มันยังไม่ไปอีกเหรอพ่อ
เฮ้ยมันเรียกพวกมาอีกแล้วแม่เนี่ย เฮ้ยเขากลัว
มันมากันเยอะเลยเขา
พ่อก็กลัวของเขาดูสิ
เราทำไงดีเขากลัวแล้วเราทำไงดี
เฮ้ยมันจัดการน้องขุนเขาแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาคุณเขาระวังระวังเขา เฮ้ยเฮ้ยมันจัดการน้องเขาแน่ เฮ้ย
ขุนเขาสวดนะโมตัสสะไล่มันไปเลยลูก
เฮ้ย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 
สวดนะโมตัสสะไล่มันไปเลย
เฮ้ย
นะโมตัสสะ
เอาขุนเขาสวดมนต์ไล่มันเดี๋ยวนี้เร็ว
โคเร็วนะโมตัสสะภะคะวะโต
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
อปาติโทอปาติ
หันไปดูสิคุณแม่มันหายไปยัง เฮ้ยหายไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยมันได้ผลจริงๆนี่
มันได้ผลนะขุนเขาสวดมนต์นะ
โอ้ย เวทมนต์ขุนเขานี่มันใช้ได้จริงๆนะเนี่ย
ไปเร็วไป
เ
ขึ้นบ้านกันดีกว่าไปเร็ว
ดี๋ยวมันมาอีกนะ
อืม เดี๋ยวพ่อจะดูนะว่ามัน หน้าบ้านเราไม่มีแล้วนะเนี่ยหมดแล้วไปเราเข้าบ้านกันดีกว่าเฮ้ยแม่ทำไมมันอยู่ในบ้านล่ะ แม่ ขุนเขา ผีมันเข้ามาในบ้านนะ เฮ้ย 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 มันน่ากลัวเขาเฮ้ยมันไม่กลัวพระเลยนะเนี่ย อ้าวเฮ้ยมันมากันสองตัวนะ
พวกนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
เฮ้ยเขากลัวอ้าวเพราะฉะนั้นขุนเขาสวดมนต์เร็ว
ขุนเขาสวดมนต์ไล่มันนะโมตัสสะเร็ว
สวดมนต์
เอานะโมตัสสะ
อนันตปัจชเย
ภะคะวะโต
อปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
นะโมตัสสะ
อปัตติโท
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ้ยขุนเขา มันหายไปแล้ว เฮ้ย มันหายไปแล้วแม่
Okay. Yeah.
ขุนเขาเก่งมากเลยนะ วันฮาโลวีนเนี้ยปลอดภัยได้เพราะมนต์ของขุนเขานะ บทสวดของขุนเขานะ <laughs> เอ้า ก่อนจบคลิป อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้
ให้น้องขุนเขาด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>